สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม พี พี วี รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ โดยส่วนตัวลุงมองว่ามันเป็นรถร่วมสมัยครับ เพราะปัจจุบันรุ่นนี้ยังเป็นรุ่นที่ถูกถามซื้อถามหากันอยู่ตลอดเวลา และโดยส่วนตัวลุงมองว่ารถรุ่นนี้ถ้าคุณรับข้อเสียของมันได้ แนะนำให้ใช้ครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ
ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสอง SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
Mitsubishi Strada G-Wagon จี แอล เอส โฟร์ ดับเบิลยู ดี เอ ที ขอขอบคุณคุณแทนสมาชิกของทางช่อง กรุณาเอารถคันนี้มาให้รีวิวครับ
Strada G-Wagon หรือในต่างประเทศเรียกว่า Challenger Pajero Sport Nativa Montere Sport และ Shogun Sport เป็นรถในกลุ่ม Midsize SUV หรือว่า J Segment ของทางค่าย Mitsubishi เป็นรถกระบะดัดแปลงที่มีพื้นฐานมาจากตัว Mitsubishi L สองร้อย หรือ Mitsubishi Strada ครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูแข็งแรง บึกบึน โดนใจคนไทย และออปชั่นที่ให้มาตามสไตล์ของ Mitsubishi ที่ดูคุ้มค่า เลยทำให้มันมีความนิยมทั้งในบ้านเราและในต่างประเทศ ตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงปัจจุบันมีทั้งหมด สาม เจนครับ เจนที่ หนึ่ง K แปดสิบ K เก้าสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เจนที่ สอง เค จี เค เอช ในปี สองพันแปด และเจนที่ สาม เค อาร์ เค เอส ในปี สองพันสิบห้า ครับ รถที่มารีวิวในวันนี้คือ Mitsubishi Strada สองจุดแปด จี แอล เอส โฟร์ ดับเบิลยู ดี Auto เจนที่ หนึ่ง ในบ้านเราจะเรียกว่า K ห้าเจ็ด ครับ แต่ในต่างประเทศจะเรียก K เก้าสิบ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จนถึงปี สองพันแปด
มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงรุ่นนี้ถือว่าหนักครับ เลเบลและเพจที่รถเดิมควรจะต้องมี ตรงห้องเครื่อง สอง จุดครับ หนึ่ง และ สอง ที่ฝากระโปรง สอง จุด หนึ่ง และ สอง ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ สี่ แบบพาร์ทไทม์ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สองจุดแปด ลิตร รหัส สี่ เอ็ม สี่สิบ แบบ เอ็น เอ สี่ สูบเรียง Single Overhead Camshaft เจ็ดสิบเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นิวตันเมตร เกียร์จะเป็นอัตโนมัติ สี่ สปีด แต่ในรถรุ่นนี้มันจะมีรุ่นย่อยอยู่ สาม รุ่นครับ ก็คือตัว จี แอล เอ็กซ์ ที่เป็นขับ สี่ เป็นเกียร์ manual กับ จี แอล เอส ที่เป็นขับ สี่ เกียร์ manual เช่นเดียวกัน และตัว จี แอล เอส ที่เป็นขับ สี่ และเกียร์ออโต้ครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อป มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย จิบจิบ ยี่สิบสาม วินาที top speed หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด หกจุดสาม เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Independent Wishbone พร้อมกับ Torsion Bar ด้านหลังเป็นแบบ Leaf Spring ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิส หลังเป็น drum แบบ แอล เอส พี วี พ่วงด้วย เอ บี เอส ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ สองสามห้า จนถึง สองหกห้า ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ สองร้อยสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดเก้า ตันครับ โครงสร้างเป็นแบบ Body on Frame Body Style เป็น เอส ยู วี แพลตฟอร์ม K ห้าสิบ แพลตฟอร์มครับ ความสูงของตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ หนึ่งร้อย กิโลกรัม สำหรับ rack ตัวนี้แถมมากับรถนะครับ ตั้งแต่ออกจากศูนย์ ความสูงไม่เกิน สอง เมตร เพราะฉะนั้นเข้าห้างได้ ถังน้ำมันมีขนาด เจ็ดสิบสี่ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน บี เจ็ด เท่านั้นครับ มาดูภายในกัน กุญแจเดิมติดรถจะไม่ผิดมีมาให้ สาม ดอกครับ กระจกทุกบานจะทำจาก ที เอส จี เฉพาะกระจกที่เบาะแถวหน้าจะไม่มีโลโก้ Mitsubishi ครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ รถเดิมจะต้องมี label ตรงนี้ให้ด้วย หนึ่ง จุดครับ ล็อกประตู สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวา ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เป็นอัตโนมัติ หนึ่ง บานครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่เอกสารจริงๆนะ ตัววัสดุตรงบริเวณนี้จะเป็นผ้าหุ้มครับ อันนี้ตามสภาพใช้งานไปนานๆเปื่อยลอก ที่เหลือนอกจากนั้นจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทั้งหมดครับ จุดเด่นของ Mitsubishi อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเอาใจใส่รายละเอียดในจุดที่คนมองข้ามหรือมองไม่เห็นครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้สี่ทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลัง พนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้ครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับ มีที่พักเท้ามาให้ทางด้านซ้ายมือ ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู อยู่ทางด้านขวามือ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ปรับความสว่างเรือนไมล์ช่องแอร์คันนี้เครื่องเดิมจะเป็น สี่ เอ็ม สี่สิบ ครับ แบบ เอ็น เอ แต่เจ้าของเอาไป modify ติดเทอร์โบเพิ่มเพื่อความกระฉับกระเฉงครับ พวงมาลัยเป็นแบบ สี่ ก้านทรงสปอร์ตหุ้มด้วยหนัง แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้ สอง ทิศทางขึ้นกับลงครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ สี่ ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อก แบ่งออกเป็น ห้า ช่อง จากซ้ายไปขวา น้ำมัน ความเร็ว ไมล์ความเร็วถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ตรงกลางจะเป็นตำแหน่งเกียร์ ถัดมาจะเป็นวัดรอบและอุณหภูมิน้ำครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ต้องบอกว่าในรถยุค เก้าสิบ Mitsubishi เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ให้ออปชั่นมาครบมากครับ ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถในกลุ่ม พี พี วี กับ เอส ยู วี ตัวนี้ไม่ได้ด้อยกว่าใครเลยครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่องสำหรับช่องกลางมีหลายคนบ่นว่ามันเล็กไปนิดนึงครับ วัสดุด้านบนจะเป็น soft touch นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป และบริเวณคอนโซลกลางจะตกแต่งด้วยลายไม้ สมัยนั้นมันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ออกแบบได้ค่อนข้างดีครับ และหรูหราพอสมควร จากซ้ายไปขวาวัดองศาของตัวรถ มุมก้ม มุมเงย ตรงกลางวัดอุณหภูมิภายนอก และวัดโวลต์แบตเตอรี่ครับ ช่องแอร์วางคู่กัน สอง ช่อง หลายคนบ่นว่าช่องแอร์มันเล็กไปนิดนึงครับ รถรุ่นนี้มีปัญหาบ้างเกี่ยวกับเรื่องเบาะแถวสอง บางครั้งที่อากาศร้อนจัดๆแอร์อาจจะไม่เย็น แต่เป็นธรรมดาของรุ่นแรกครับ แต่หลังจากนั้นมีการปรับปรุงมาอยู่พอสมควร ถัดมาจะเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉิน อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัด ถึงแม้ว่าสีจะไม่ค่อยเด่นก็ตาม ด้านล่างจะเป็นสวิตช์ไล่ฝ้าด้านหลัง ระบบแอร์จะเป็นแบบอนาล็อกมือบิด มือหมุนปกติธรรมดาเรานี่แหละ ง่ายๆ โง่ๆ แต่ใช้งานได้ทนทานครับ อุณหภูมิจะมีเฉพาะปรับความเย็นเท่านั้น ไม่มีฮีตเตอร์ แรงลมปรับได้ สี่ ระดับครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ลุงชอบก็คือมีที่วางแก้วมาให้ครับ ขนาดของที่วางแก้วจะวางได้ใหญ่สุด ยี่สิบสอง ออนซ์เท่านั้น แต่ในสมัยนั้นเป็นที่น่าเสียดายมีที่วางแก้วเฉพาะคู่หน้าเท่านั้นครับ มันไม่สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบสอง ออนซ์หรือแก้วเยติได้ ถึงมันใส่ได้ก็จริง แต่ไม่สามารถรับน้ำหนักได้แน่นอนครับ น่าจะหัก ตัววิทยุเป็นแบบวันดิน ตัวนี้ไม่ใช่วิทยุเดิมติดรถครับ สมัยนั้นถือว่าเป็นของแต่งนะ Sony Export ที่เขี่ยบุหรี่และที่จุดบุหรี่มีมาให้อย่างละหนึ่งครับ
ด้านล่างจะเป็นช่องใส่ของครับ เอาไว้ใส่โทรศัพท์ก็ได้ขนาดประมาณหนึ่งดิน เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ส่วนระบบ โฟร์ wheel จะเป็นแบบ Part Time ครับ สมัยนั้นเราจะเรียกว่า Shift on the Fly มันสามารถจอดแปะได้ครับ จะมีปุ่ม Overdrive มาให้ด้วย เบรกมือจะอยู่ตรงกลางพอดี ตรงนี้ถือว่าเป็นการลดต้นทุนครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งพวงมาลัยซ้ายและพวงมาลัยขวา การทำงานโดยทั่วไปปกติครับ ตัววัสดุจะเป็นเหล็กหุ้มด้วยยาง ถุงลมนิรภัยมีมาให้หนึ่งลูกเฉพาะคนขับ สมัยนี้อาจจะดูว่าน้อยครับ แต่สมัยนั้นเราถือว่าว้าว มีที่พักแขนแต่ใช้งานจริงไม่ได้ครับ ถ้าเท้าจริงไหลสุดเลย ด้านล่างเป็นเก๊ะเก็บของครับ มีขนาดประมาณหนึ่งฝ่ามือ เก๊ะใส่ของมีขนาดใหญ่ครับ ด้านข้างถ้าเป็นตัวสเปคนอกจะเป็นรูกุญแจไว้ให้ล็อกได้ครับ พื้นที่ด้านในใหญ่พอสมควร ใส่คู่มือติดรถได้สบายครับ คู่มือติดรถคันนี้ยังมีอยู่ครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง สเปคนี้ในสมัยนั้นส่วนใหญ่จะติดตั้งมากับรถเก๋งครับ ในกระบะหรือ พี พี วี แทบจะไม่มี ไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสารใช้ไฟดวงเดียวกันครับ ด้านซ้ายหลอดขาด อีกอย่างหนึ่งที่ลุงชอบและถือว่าได้มาเยอะกว่ารถค่ายอื่นครับ ที่ใส่แว่นมีมาให้สองช่อง และหลังสุด จะเป็นที่เสียบนามบัตรครับ มีหลายคนยอมลงทุนเบิกของใหม่และเอาไปติดตั้งในรถตัวเองเยอะแยะครับ ม่านบังแดด ด้านนอกจะเป็นพลาสติกหุ้มครับ ด้านในจะเป็นกระดาษอัดขึ้นรูป โดยส่วนตัวลุงไม่ชอบวัสดุ เพราะใช้งานไปนานๆ ทรุดเปื่อย ยุ่ย ทางฝั่งซ้ายมือจะมีกระจกสองหน้ามาให้หนึ่งบานครับ ขนาดถือว่าเหมาะสมกับตัวรถ มือจับหลังคา มีมาให้แค่สามจุดครับ ที่เบาะแถวสามไม่มีมาด้วย และที่ฝั่งคนขับก็ไม่มีเช่นเดียวกัน มีมือจับที่เสา A ทางฝั่งที่นั่งด้านข้างคนขับมาให้หนึ่งอันครับ ทางด้านคนขับต้องปีนขึ้นเอาเอง แต่สำหรับที่เบาะแถวสอง ตรงเสา B จะมีมือจับมาให้ทั้งสองด้านครับ เบาะคู่หน้านั่งได้ดีมาก ถ้าเราเปรียบเทียบว่ามันเป็นรถยุค เก้าสิบ ในสมัยนั้น ตัววัสดุจะเป็นผ้าครับ แต่เป็นผ้าสองชนิด หัวหมอนก็เป็นสไตล์ในรถยุคนั้นเช่นเดียวกัน เป็นหัวหมอนล่องครับ มันปรับความสูงได้สามระดับ แต่องศาไม่ดีครับ อีกอย่างหนึ่งที่ลุงชอบก็คือวัสดุหลังคาครับ หนาแข็งแรงทนทานมาก เวลาที่เราจอดรถตากแดดนานๆ เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อยร้อนครับ เบาะที่นั่งด้านข้างคนขับ ปรับมือเหมือนเบาะคนขับทุกประการครับ เลกรูมจุดที่แคบที่สุด กำปั้นกับอีกสองนิ้วครับ
พื้นที่วางเท้าถือว่าออกแบบได้ดี ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถในยุค เก้าสิบ ทางด้านซ้ายมือจะติดซุ้มล้อนิดนึงครับ แต่ถ้าเราขยับมาสักประมาณ สาม นิ้วถึง สี่ นิ้ว เราจะสามารถเหยียดขาได้สุด ระยะห่างจากคอนโซลด้านหน้าจะอยู่ประมาณ สาม นิ้วครับ เฮดรูมมีอยู่ สองกำปั้นครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง สี่ บาน ประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังนิดนึงครับ แต่จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือที่เสา ซี ไม่ติดศีรษะครับ แผงประตูจะเหมือนด้านหน้าครับ ด้านบนเป็นผ้า นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป จุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้ก็คือตัวมือเปิดฝาครับ ใช้งานไปนานๆมีกรอบแตกได้ ด้านล่างจะมีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ทั้งสองด้านครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองใบครับ เบาะแถวสอง ตัวเบาะใหญ่หนานุ่มนั่งสบายครับ พนักพิงดูเหมือนจะสั้นไปนิดนึง เพราะเวลาเรานั่งแล้วจะเห็นได้ว่า หัวไหล่จะเลยเหนือตัวเบาะขึ้นมาครับ แต่ข้อดีของเบาะแถวสองรุ่นนี้ก็คือมันสามารถปรับองศาการนั่งได้ หัวหมอนปรับความสูงได้สองระดับครับ จุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งของรถรุ่นนี้ก็คือ หัวหมอนเบาะแถวสองทรุดครับ เวลาใช้งานไปนานๆ ตัวฟองน้ำมันจะหล่นลงด้านล่าง และตัวโครงเหล็กจะมากระแทกกับศีรษะครับ เลกรูมถือว่าเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้ครับ สมัยนั้นต้องบอกว่าตัว Mitsubishi Strada G-Wagon ถือว่ามีจุดเด่นในเรื่องเบาะที่นั่งแถวหนึ่งและแถวสองครับ พื้นที่เลกรูมเยอะมากทำให้เบาะแถวสองมันน่านั่งครับ และกลายเป็นรถตรวจการของใครหลายๆคน เลกรูมมีขนาดสองกำปั้นกับอีกสามนิ้วครับ พื้นที่วางเท้าเหลือเยอะมากครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือรางเบาะด้านหน้าค่อนข้างสูง แต่สำหรับคันนี้เขาเอามาใส่เครื่องเสียงครับ มันเลยทำให้สอดเท้าไม่สุด แต่พื้นที่วางเท้าก็ยังเหลือๆอยู่ดี มีที่พักแขนมาให้ด้วย ถือว่าหรูหรามากครับในสมัยนั้น ตำแหน่งที่พักแขนกว้าง ยาว แต่ค่อนข้างต่ำไปนิดนึงครับ เฮดรูมมีขนาดหนึ่งกำปั้นครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ห้า หัวหมอนไม่มี พนักพิงค่อนข้างแข็ง เพราะว่ามันติดที่พักแขนทางด้านหลังครับ แต่ตัวเบาะหนานุ่มนั่งสบาย พื้นที่วางเท้าถือว่าดีงามมากครับ ลุงเท้าเบอร์แปดยังเหลือพื้นที่อยู่อีกประมาณ สองถึงสาม นิ้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวอุโมงค์ของเพลาขับ มันไม่ใหญ่และไม่สูงครับทำให้เราสามารถวางเท้าตรงนี้ได้ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ แชร์พื้นที่วางเท้าจะดีกว่าครับ และที่สำคัญอยากจะให้ดู
เนื่องจากว่ารางเบาะมันสูงและพื้นที่วางเท้าค่อนข้างเยอะทำให้มันสามารถสอดเท้าเข้าไปได้ไกลและเหยียดได้สุด ถือว่านั่งได้สบายมากครับ สำหรับตำแหน่งเบาะคนที่ห้าถ้าเราตัดในเรื่องของหัวหมอนไป ตรงนี้ผู้ใหญ่นั่งได้นั่งได้สบายดีมากๆครับเดินทางไกลผมมองว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ใช้เบาะสองแถวแล้วโอเคมาก เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สองจุด เก็บดีมากครับนั่งยังไงก็ไม่ทิ่มดักไฟสองห้องโดยสารที่เบาะแถวสอง ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วครับของเดิมเป็นไฟส้ม ตัวเบาะที่แถวสองจะแบ่งออกเป็นสองส่วนหกสิบกับสี่สิบครับ การเข้าเบาะแถวสามอย่างแรก พับพนักพิงลงมา อย่างที่สองต้องดึงสลักทางด้านหลัง ก็สามารถเข้าเบาะแถวสามได้แต่อยากจะให้ดูครับมันออกแบบได้ดีมากพื้นเป็นแบบขั้นบันไดเลย ด้านนอก ตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามทำให้การเข้าออกค่อนข้างสะดวกครับ แต่ถ้าเข้าทางด้านขวามือลำบากมากครับ วิธีการเข้าทางด้านขวามืออย่างที่หนึ่ง ต้องเปิดเบาะขึ้นก่อนอย่างที่สองดึงหัวหมอนครับ เสียบไว้ตรงนี้ และอย่างที่สาม พับพนักพิงครับ จากนั้นคุณต้องปีนขึ้นถึงจะขึ้นได้ครับ ถ้าเข้าทางด้านขวามือเด็กอาจจะสนุกแต่ผู้ใหญ่ลำบากครับตัวเบาะแถวสามจะใกล้เคียงกับตัว Sport Rider เลยครับแต่ตัว ที อาร์ Adventure Master ดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าครับตำแหน่งเบาะของตัว Strada G-Wagon เป็นแบบสเต็ปก็จริงครับแต่ระหว่างเบาะแถวสองกับแถวสามสเต็ปการนั่งต่างกันแค่ประมาณห้าเซนเท่านั้นเองครับหัวหมอนที่เบาะแถวสามไม่มีมาให้ครับสำหรับเบาะแถวสามรถในสมัยนั้นมองว่าเป็นเบาะเสริมเพื่อการใช้งานเท่านั้นครับ headroom เป็นศูนย์ครับลุงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนคอย่นครับ กระแทกหลุมหรือขึ้นลูกระนาดมีหัวกระแทกแน่นอนครับพื้นที่วางเท้าถือว่าแย่มากลุงนั่งขนาดหุ่นดีๆอย่างลุงนั่งยังเป็นลูกกรอกเลยครับดูเนี่ยเหมือนนั่งยองเข้าส้วมเลยถ้านั่งให้สบายต้องนั่งแบบนี้ครับ ไฟสองห้องโดยสารที่เบาะแถวสามหรือไฟห้องเก็บสัมภาระเป็นไฟดวงเดียวกันครับอยู่ตรงนี้ นี่หลอดไฟแบบเดิมครับเป็นไฟส้ม วิธีการพับเบาะ ให้ดึง แล้วพับครับ จากนั้นก็กางเบาะขึ้น ต้องระวังทับขาด้วยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้วิธีเดียวครับ คือการไขกุญแจ แต่มีกุญแจล็อกอยู่สองตำแหน่งครับ จุดแรกก็คือล็อกยางอะไหล่ครับ วิธีการเปิดมันเปิดออกทางด้านข้างครับ รถแบบนี้เวลาที่ใช้ในห้างมันจะลำบากมาก เพราะมันกินพื้นที่ พอเราเปิดมาแล้วจะมีสลักครับ เอาไว้สอดล็อกกันมันพับ กุญแจจุดที่สองจะอยู่ที่ฝาท้ายครับ จากนั้นมือเปิดอยู่ตรงนี้ เลเบลทางด้านหลังครับหนึ่งจุด และที่แขวนยางอะไหล่อีกหนึ่งจุด ยางอะไหล่จะเป็นล้อแม็กมาให้นะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้สิ่งที่ควรระวังหายก็คือ cover ยางอะไหล่ครับ หาค่อนข้างยากและมีราคาแพง พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเวลาที่เรากางเบาะทั้งสามแถว จะมีอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ลิตรครับ กระเป๋าวางในแนวตั้งได้แต่ปิดไม่ได้ครับ ถ้าจะวางกระเป๋าในแนวตั้งจริงๆ พนักพิง ต้องปรับให้ตรงกว่านี้ทำให้การนั่งค่อนข้างลำบากครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ พับเบาะทางด้านซ้ายมือครับ พับราบลงจะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลิตรครับ แต่ถ้าเรารื้อเบาะตัวนี้ออก มันจะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ หกร้อยเจ็ดสิบ ลิตร ลุงปีนเข้ามานั่งได้ แต่ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ไม่ได้ครับ ถ้าขนของยังไม่จุใจ เราสามารถพับเบาะแถวสองช่วยได้ครับ ก็จะมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ลิตรครับ พื้นที่ดูเยอะก็จริง แต่การใช้งานจริงไม่ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าถ้าเราขนของหนักๆ มันจะติดที่เบาะแถวสามครับ ฉะนั้นถ้าเกิดรถรุ่นนี้ ถ้าลุงใช้เอง ลุงจะรื้อเบาะแถวสามออกครับ ถ้าเรายอมรื้อเบาะแถวสามออก จะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นก็คือ สามารถนอนในรถได้ครับ เหมาะกับสายแคมปิ้ง ชุดเครื่องมือจะอยู่ใต้เบาะแถวสองครับ แม่แรงอยู่นี่ครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวาจะมีช่องเก็บของมาให้ครับ มีฮุกแขวนของมาให้ทั้งสองด้าน รับน้ำหนักได้จุดละประมาณ สามกิโล และทางด้านขวาจะมีช่องเสียบ ดี ซี Outlet มาให้อีกหนึ่งช่องครับ ข้อดี หนึ่ง รูปร่างหน้าตา จนถึงณปัจจุบันยังดูไม่เก่าเลย ถ้าคันไหนได้รับการบำรุงดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ สอง เกี่ยวกับเรื่องระบบช่วงล่างครับ ถ้าเทียบกับรถประเภทเดียวกันในยุคเดียวกัน มันดีกว่าเขาครับ สาม เครื่องยนต์ สี่ เอ็ม สี่สิบ เป็นเครื่องยนต์ที่แข็งแรง ทนทาน ดูแลง่าย ไม่จุกจิก ที่ลุงชอบมากที่สุดก็คือในเรื่องของแรงบิดครับ มาในรอบต่ำประมาณอยู่ที่ สองพัน รอบเอง สี่ โครงสร้างและบอดี้แข็งแรงมาก เอาเป็นว่าไปปะทะกับใคร รับรองว่าคนอื่นยุบเยอะกว่าเราแน่นอนครับ ห้า มีระบบ Engine Brake มาให้ด้วย หลายคนอาจจะไม่รู้ครับ ว่ารถในสมัยนั้นมีระบบ Engine Brake แล้ว Mitsubishi ถือว่าในตอนนั้นเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีครับ หก การเก็บเสียงในห้องโดยสารดีกว่าในรถประเภทเดียวกันยุคนั้นครับ เจ็ด ออปชั่นถือว่าล้นมากถ้าเทียบกับรถในยุคนั้น มี Engine Brake มี Land Meter มาให้ ออปชั่นที่เก็บแว่น สอง อัน ถือว่าว้าวครับ ข้อเสีย หนึ่ง เกี่ยวกับอัตราเร่งและตีนต้นครับ เครื่อง สี่ เอ็ม สี่สิบ ในบอดี้รุ่นนี้ถือว่าอืดมาก อย่างคันนี้เองเจ้าของก็รับไม่ได้ครับ เลยเอาไปติดเทอร์โบเพิ่ม ใช้งานได้ดีอยู่ สอง อัตราการสิ้นเปลืองครับ ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่กินน้ำมันมาก ถ้าเทียบกับรถในกลุ่มประเภทเดียวกัน สาม ที่วางแก้วน้ำมีมาให้สองที่ด้านหน้าก็จริง แต่ไม่ค่อยแข็งแรงครับ ไม่สามารถใส่แก้วขนาดใหญ่ได้ เคยใส่แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์หักคามือมาแล้วครับ สี่ เรื่องของวงเลี้ยวครับ มันมีวงเลี้ยวขนาดเท่ารถกระบะ เวลามาใช้งานในปัจจุบันหรือในเมืองอาจจะขาดความคล่องตัว แต่ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคเดียวกัน ไม่ได้แตกต่างจากค่ายอื่นครับ ห้า เกี่ยวกับเรื่องไฟหน้าครับ ไม่สว่างเอาเสียเลย อย่างคันนี้เองก็อดรนทนไม่ได้ ต้องไปเปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ค่าใช้จ่ายตอนนั้นประมาณหมื่นกว่าบาท ในปัจจุบันลุงไม่แน่ใจครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องปั๊มดีเซลครับ พอถึงอายุงานเสียต้องเปลี่ยน สอง เกี่ยวกับเรื่องควันดำและเร่งไม่ขึ้น อยากจะลองให้เช็คปั๊มจานจ่ายหรือล้างหัวฉีดก่อนครับ สาม เกี่ยวกับเรื่องระบบเกียร์ครับ เกียร์กระตุก แนะนำให้ลองเช็คที่กองเกียร์ก่อน สมัยนั้นรถรุ่นนี้มักจะมีปัญหาที่เกียร์ เพราะว่าไม่ยอมเปลี่ยนกองเกียร์ครับ ตามหลักที่เขาใช้งานกันจะเปลี่ยนทุก หนึ่งแสนโล แต่โดยส่วนตัวลุงแนะนำว่าแค่ แปดหมื่น ก็ควรเปลี่ยนได้ละครับ เพราะคันไหนที่เปลี่ยนที่ระยะ แปดหมื่น โล จนถึงณปัจจุบันระบบเกียร์ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับ สี่ ปั๊มน้ำรั่ว อันนี้ตามอายุงานครับ พอถึงระยะเลขไมล์ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนครับ ห้า ฝาเครื่องครับ ผุเป็นตามด เป็นทุกคันขึ้นอยู่กับระยะเวลาครับ
อัตราสิ้นเปลืองในเมือง หกถึงเจ็ด กิโลลิตร นอกเมือง สิบถึงสิบเอ็ด กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า กิโลลิตรครับ เท่าที่ลุงเคยใช้รถรุ่นนี้มา ลุงไม่ค่อยจะได้เห็นเลขสองหลักสักเท่าไหร่นัก เพราะรถรุ่นนี้ไม่ควรจะขับเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับ เพราะเหมือนกับการเอาน้ำมันมาเททิ้งที่พื้น
คู่เปรียบ หนึ่ง Toyota Hilux Sport Rider สอง Isuzu ที อาร์ Grand Adventure หรือบางคนจะเอาไปเปรียบเทียบกับตัว Isuzu ที อาร์ Adventure Master ครับ
ราคามือหนึ่งมือสองราคามือหนึ่งทั้งสามรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าจุดเก้า แสนจนถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านครับสำหรับราคามือสองณปัจจุบันในโฉมนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด แสนจนถึงประมาณ สองจุดสาม แสนครับ
สำหรับรถรุ่นนี้เล่นได้ไหมลุงบอกว่าเล่นได้ครับถ้าคุณรับในข้อเสียของมันได้เช่นอัตราสิ้นเปลืองหรือตีนต้นที่อืดแต่ถ้าลุงจะเลือกเล่นเองลุงจะเลือกไปเล่นตัวโฉมสุดท้ายที่เป็นโฉม Rally Master ครับเพราะตัวนั้นได้เครื่องที่เป็นเทอร์โบ common rail แล้วความประหยัดมากกว่าอัตราเร่งดูดีกว่าครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับ
กับ Mitsubishi Strada G-Wagon โดยส่วนตัวถ้ามองในเรื่องของงบประมาณและความคุ้มค่าลุงชอบมากครับ ช่วงล่างถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคเดียวกันตัวนี้ถือว่าดีกว่าใครเพื่อนครับ เบาะแถวสามอาจจะแพ้อย่างตัว ที อาร์ Adventure Master แต่ถ้าเรามองเฉพาะเบาะแถวหนึ่งกับเบาะแถวสอง ลุงโอเคกับมันครับ สำหรับลุงลุงถือว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เราสามารถเรียกได้ว่ารถแลกได้ครับ อย่างหนึ่งที่ลุงชอบในตัวขับสี่ของรถรุ่นนี้ก็คือแรงบิดในรอบต่ำครับ มาที่แค่ สองพัน รอบเองตรงนี้ถ้าใครที่ใช้เกี่ยวกับ โฟร์ wheel จริงๆจะชอบมาก เอาเป็นว่าในกลุ่มรถรุ่นนี้ราคาประมาณนี้เอาแบบครบเครื่องถ้าคุณรับข้อเสียของมันได้ ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองนะครับเรื่องของเบาะแถวสามและไฟหน้าที่ไม่ค่อยสว่างลุงมองว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ใช้ได้เลยครับ ลองตัดสินใจกันดูครับกับงบประมาณที่อยู่ในช่วงประมาณ สองถึงสาม แสนบาทตัวนี้น่าสนใจแต่สำหรับลุงถ้าลุงหาเล่นเองลุงจะไปตัวเครื่องที่เป็นตัว Rally Master ครับเพราะมันจะประหยัดมากกว่านี้ แล้วพบกันใหม่ครับ